ต่อไปเป็นการถวายรำในชุดอ่อนสอนนครพนม
แล้วพี่ผม ว่าวิธีบอกเลิกสาว ไม่ให้ยุ่งด้วย
อ่อนซ้อนแท้เด้ พี่น้อง นครริมของอันพองพุทธ เมืองที่มีสามอย่างอันเป็นที่สุด โอมอยู่มองเดียวกัน หนึ่งคือพระธาตุพนมอันเอกองค์ สองคือสะพานข้ามโขงที่สวยจับใจ สามคือทิวทัศน์ริมฝั่งโขง เบิ่งเขาคดโค้งแขวงคำมวลงามหลาย ภูเขาหินปูนทางฝั่งลาว มองเห็นชัดเจนที่ฝั่งไทย มาเดิน มาสัมผัสด้วยใจ เป็นตาอ่อนซ่อนลาย นครพนม อ่อนซ้อนเนี่ย โอ้ โอ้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  โอ้ โอ้โอ้ ละนอ บ้านเมืองกระเบิกบานด้วยธรรมผู้คนก็งามด้วยน้ำจิตน้ำใจ พ่อเมืองเพิ่นเผาเรื่องรบองค์พระธาตุพนมกลางร่มบุญให้ บ่ได้มาอยู่กะแค่มายามกะได้มาพอยามใดสิเผลอใจสอ
ในวันนี้ โปรดประทานพร แก่ข้าพเจ้า ชื่อนามสกุลนะครับ และครอบครัว ให้มีสุขภาพที่ มีวรรณะผ่องใส
หน้าผ่องใส
มีอายุนาน
มีอายุยืน
มีบริวารช่วยเหลือค้ำจุน
มีบริวารช่วยเหลือค้ำจุน
เกื้อหนุนในหน้าที่
เกื้อหนุนในหน้าที่
มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง
มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง
ฟูเฟื่องด้วยเงินทอง
ฟูเฟื่องด้วยเงินทอง
เนืองนองด้วยทรัพย์สิน
เนืองนองด้วยทรัพย์สิน
ทำมาหากินเจริญก้าวหน้า
ทำมาหากินเจริญก้าวหน้า
มีเสน่ห์เมตตามหานิยม
มีเสน่ห์เมตตามหานิยม
บันดาลดลด้วยโชคลาภ
บันดาลดลด้วยโชคลาภ
แคล้วคลาดจากโรคภัย
แคล้วคลาดจากโรคภัย
เกรียงไกรด้วยชื่อเสียง
เกรียงไกรด้วยชื่อเสียง
พร้อมเพรียงด้วยบุญญาบารมี
พร้อมเพรียงด้วยบุญญาบารม
เป็นที่รักใคร่ของคนทั่วไป
ี เป็นที่รักใคร่ของคนทั่วไป
ทำอะไรก็ขอให้มีแต่ความสุข
ทำอะไรก็ขอให้มีแต่ความสุข
ความทุกข์จะได้มี
ได้มี
ขอให้ชื่นชีวีกันทั้งผอง
ขอให้ชื่นชีวีกันทั้งผอง
ประสบความสำเร็จดั่งใจปอง
ประสบความสำเร็จดังใจปอง
สาธุชนแซ่ซอง สาธุ สาธุ สาธุ
ครับพิธีการอันเป็นมงคลได้เสร็จสิ้นแล้วนะครับเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม ได้ ครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ อีกสักครู่เราจะมีการบินโดรนแปลอักษรขอความกรุณาโดรนที่ยังบินอยู่ได้งดการบินก่อนนะครับเพราะเดี๋ยวอีกสักครู่เราจะมีการบินโดรนนะครับ ต่อไปจะเป็นการบันทึกภาพของท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านน้องกรีนน้องญิ๋งญิ๋งกับหลังหันจ้ะอ่า อ่ะน้องแบ่งมาฝั่งนี้ด้วยลูกน้องมิกแกลนมาฝั่งนี้ด้วยลูกมาแบ่งมาฝั่งนี้ด้วย อ่า สองคนเลยลูก